ใน Capcut เนี่ยนะครับมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ลับก็ได้ คนไม่ค่อยทราบกันนะครับ ก็คือ Transcript Based Editing ทีนี้มันทำงานยังไงอ่าคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นเรากำลังพูดคุยกันอยู่อย่างนี้นะครับ เวลาที่เราตัดต่อวิดีโอเนี่ย เราก็ต้องไปนั่งฟัง แล้วก็ตรงไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ใน Transcript Based เนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนั้น เวลาทำงานก็คือเอาคลิปเนี่ยขึ้นไป จากนั้นให้มันถอดความมาเป็นตัวหนังสือ ก็คือทำเป็น transcript นะครับปื๊ดออกมา แล้วทำไงต่อ ตรงไหนที่เราไม่ต้องการนะครับ เรา select text เลย แล้วเราก็ delete text ตรงนั้น เดี๋ยว Capcut มันจะตัดวิดีโอช่วงนั้นออกไปให้เอง ซึ่งแบบนี้มันสะดวกมาก เราใช้หูฟังดูไปด้วย บางทีมันเสียเวลานะ มันต้องนั่งไล่ๆแต่อันเนี้ยเราดูจากที่มันถอดความมาให้ ตรงไหนไม่เอา ตัดออก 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 หรือจะเอ่อเอากลับมาก็ได้นะครับ แต่นิดหนึ่งว่าฟีเจอร์นี้เนี่ยน่าเสียดาย มันจะผุบผุบโผล่ครับ เลยบอกว่ามันเป็นฟีเจอร์ลับ เพราะว่าในสมาร์ทโฟนนะครับ เราจะไม่เห็นมัน ในคอมพิวเตอร์ที่เป็นแอปนะครับ บางทีก็มี บางทีก็ไม่มี ก็ไม่รู้ทำไม แต่ถ้าจะเข้าให้ชัวร์ๆเราสามารถเข้าไปที่ web-based ของ Capcut คือ Capcut เนี่ยเราตัดวิดีโอบนเบราว์เซอร์ได้นะครับ โดยใช้ Google Chrome เข้าไปแล้วก็ล็อกอินด้วย Account Capcut ของเรานั่นแหละ จากนั้นก็อัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วก็ไปทำงาน มา เดี๋ยวมาดูโดยการตัดวิดีโอเนี้ยว่าบางช่วงบางตอนที่เราไม่เอาเราจะตัดออกยังไง หลังจากที่เราได้วิดีโอมาแล้วนะครับ เราต้องการที่จะมาตัดต่อ แต่ว่าอย่างที่บอกเราจะไม่ตัดต่อบน Capcut ที่เป็น Desktop หรือบนแอปอะไรพวกนั้นนะครับ เราจะตัดต่อบนเบราว์เซอร์ ก็ให้เราเข้ามาที่ capcut dot com ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย จากนั้นนะครับ register อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ create new ใช้ล็อกอินที่เรามีบน Capcut ก็ได้นะครับ อันนี้ สิบหกต่อเก้า เลือก click to upload video จะเอาจาก Google Drive หรือ Dropbox ก็ได้ แต่อันนี้เอาจาก ซี เอฟ Card โดยตรงเลยเมื่อกี้นี้ โอเค เอาอันนี้นะ กด Open ปุ๊บ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Capcut ที่เราอัปโหลดวิดีโอขึ้นไป เดี๋ยวขอเอ่อขยายวิดีโอนี้นิดนึง อันนี้เราเพย์ดูนะ ใน Capcut เนี่ยครับ มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ลับก็ได้ คนไม่ค่อยทราบกันนะครับ ก็คือ โอเค น่าจะได้แล้วนะอ่ะ ทีนี้เราจะให้มันทำ transcript ให้เรานะครับ เรากดตรงนี้ transcript จากนั้นก็เลือกภาษา มันมีภาษาหลายภาษานะครับ อันนี้ให้ภาษาไทยได้ ซึ่งดีมากเลย แล้วก็เลือกวิดีโอ track อันนี้ก็คือ track หนึ่ง transcript มันมีอยู่คลิปเดียวเนาะอืมมาละ โอเค เนี่ยครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหม ใน Capcut เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ลับก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คนไม่ทราบว่าเนี่ยมันเห็นไหมมันแบ่งเป็นเวลาช่วงเวลาเลยดีมากเลยนะเนี่ยขยายมาให้เห็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงไหนเราไม่เอานะครับอ่า เราก็อาจจะตัดออก จากการเอาเมาส์ไปวางตรงนี้ อย่างเช่นที่กำลังพูดคุยอยู่อย่างนี้นะครับมาอย่างเงี้ยเราไม่เอาเราก็ delete มันตึ้ง มันจะไปตัดให้เลยนะครับ ตรงไหนที่เราไม่ต้องการมันไปตัดให้เลย แต่ใน transcript base มันจะเป็นแบบนั้นอ่า ก็ทำ transcript ปึ๊ดออกมาอ่าโอเคอ่าลอง play ดูตรงนี้นะครับ มันก็จะตัดให้
ทีนี้มันทำงานยังไงอ่าคร่าวๆนะครับ เวลาที่เราตัดต่อวิดีโอเนี่ย เราก็ต้องไปนั่งฟัง แล้วก็ตรงไหนที่เราไม่เอาเราก็ตัดออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาทำงานก็คือเอาคลิปเนี่ยขึ้นไป จากนั้นให้มันถอดความมาเป็นตัวหนังสือ แล้วทำไงต่อ
เห็นไหมครับ มันตัดให้เลยอ่ะ มันแบบปุ๊บปุ๊บอ่ะ เนี่ยเอาต้นต้นคลิปก็ได้อ่ะให้เห็นชัดๆว่ามันทำอะไรนะ ต้นต้นคลิปใน Capcut เนี่ยครับ มันมีฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ลับก็ได้อ่ะ ดูนะ
ใน Capcut เนี่ยครับ มันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ลับก็ได้
อ่ะ เราไม่เอา เราตัดงี้ ปึ้งไป อ่ะ ลองดูซิ มันไหวไหม
ก็คือ transcript based
เห็นไหมครับ มันหายไปแล้ว
editing นี้มันทำงานยังไง้
โอ อันเนี้ย
อ่ะคร่าวๆนะครับ
ช่วยงานได้เยอะแยะมากมายเลยนะ ถ้าเราใช้เป็นนะ แต่ว่าอันนี้มันก็ติดอยู่อย่างหนึ่งแหละ คือมันต้องใช้ Capcut ที่อยู่บนเบราว์เซอร์นะ อืม ก็ ลองพิจารณาดูแล้วกัน แต่คิดว่า สำหรับคนที่ แบบแบบพี่เหาอะ พี่เหาก็ชอบนะ เนี่ยง่ายดี